นี่ ภาพบรรยากาศนะครับผม อันนี้เขาเรียกงานอะไรนะ Car Coffee ตอนเช้าครับ เราตื่นมาตั้งแต่ ตี 3:30 ตี 4ครับตี 4:30ล้อหมุน อันนี้ก็เวลากี่โมงครับบอลตอนนี้ ตี 5ตี 5รถก็เริ่มทยอยมานะ ตอนนี้เล็งเห็น หลายๆคันนะครับ ที่นี่เลย สวนสยามนะครับ บรรยากาศนะ เดี๋ยวเราจะรอรถ ไหลๆเข้ามาก่อน แล้วเดี๋ยวจะเก็บภาพให้ดูนะครับ ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับโอ้บรรยากาศเช้าๆสบายๆอ่ะ มาแล้ว JZA ครับ80ครับ สวยๆเลยซูเปอร์ คันนี้นะ สีสันสวยงามดีครับ บรรยากาศเช้าๆครับผม ก็ทยอยเข้ามานะครับ300Z ก็มี แล้วก็มีหลายรุ่นหลายสไตล์นะครับ นี่ เห็นไหม คูเป้มีแต่รถเนียนๆนะ33นี่ อีโวที่หลัง ก็บรรยากาศ ตอนเช้านะครับงานคน เยอะอยู่นะน่าหลายตานี่น้องตัวเล็ก น่ารักไปที แล้วก็เป็นพวก ทัวริงก็มีนะครับ นี่300อีกคันหนึ่ง สวยๆเลย นี่ฝั่งทัวริงอยู่ฝั่งโน้น200ในตำนาน เราก็จะพาชมรถ นี่ รถซิ่งแห่งชาติครับเซฟิโลนี่ พี่หลูดของเราเอง วันนี้เอามาฉายแสงเอามาหล่อด้วยเฮ้ย เซฟิโลอีกหนึ่งคัน โอ้โหคันนี้ เบรกท่านเอ้ย นี่แวะ อันนี้จะเป็นโซนยุโรปนะ โอ้โหอันนี้ เป็นทับเบิล เนียนมากๆคันนี้ครับ ไป รถเนียน Civic Coupe คันนี้นี่จะเป็นแนวแบบ เรียบๆมาเลย ฝาไฟเบอร์ สีเดียวกับรถ นี่ปัญหาพวก E36 คูเป้ นี่จะมาแนวโปดุๆหน่อย นี่ครับโซนนี้จะเป็น สาวกนกแก้วนะ นี่ คันนี้สวยคันนี้สวย นี่สี่ประตูเข้าตาครับ เด็กคาเยน นะ RE 30แล้วก็ นี่เลย ขุมพลัง 2J แล้วแวะถ่ายดีเทลกัน ไปต่อนี่ อันนี้ AE 3ดอกทยอยเข้ากันมา ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งยุโรปครับ โอ้โหฝั่ง นี่บอลเอ้สลีด นี่ เบิร์บ มาดูในโซนด้านในบ้างครับอ๋อคันนี้เลย R32 นะครับผม คันนี้เห็นบ่อยนะตามสื่อแล้วก็อีกคันเห็นไกลๆนะครับผม Yellow นะ RX7 นะครับคันนี้ หน้าตาเราจะไม่เห็นกันบ่อยนะครับผมข้างหน้าเนี่ยมันก็ออกแนวเหมือนพอร์ชอยู่เหมือนกันนะไม่รู้พูดถูกพูดผิดแต่คันนี้สวยครับตัวจริงสวยและไม่เห็นบ่อยด้วย สวยๆเลย ซูเปอร์นะครับผม พาร์ทนี่น่าจะวิวไซส์นะคันนี้จอดเด่นในงานเลยครับจะอยู่โซนด้านบนนะครับJZA 80นะครับ ซูเปอร์ตอนนี้ก็ ราคาสูงอยู่เหมือนกันนะ สวยๆเลยใครมีครอบครองนะครับถือไว้คุ้มแน่นอนนะครับ ชุดแต่งเวลไซต์ คันนี้เขาจะเน้นโชว์อยู่ด้านบน ส่วนตัวผมชอบ part นี้มากเลยนะครับ ผมว่ามันสวยดีนะ คันนี้นั่งมองเพลินดี โรตารี่มีเสน่ห์นะผมว่า รถทรงแกสวยจัดอะผมว่านะ
พี่ดาวรู้สึกยังไงกับ EVO คันนี้บ้างครับพี่
โอ้รักมากเลยครับ EVO วันหนึ่งต้องได้ครอบครอง อยากได้ EVO เหลืองครับ ความใฝ่ฝันเลย ไม้แรก 550 ม้า
สวยไหมพี่เนาะสวยเลย
พี่โดมเลยจริงๆนะ ให้พี่บอลก่อน ผมก็เห็นอีกหนึ่งคันครับผมว่าพระเอกเลยเหมือนกันนะครับ Skyline R34 นะครับในงานก็มีไม่กี่คันนะคันนี้สีน้ำเงิน สวยๆเลย รถพี่เขาเนียนมากอะผมชอบ เข้างานกันมาเรื่อยๆนะครับผมช่วงนี้ก็ สักประมาณ ใกล้ๆ7 โมงนะครับทยอยเข้ามาแล้ว Evo 5 นะครับ Volvo นี่ สาวกมิตซูนะครับ ทยอยไหลกันมาเรื่อยๆ รถสวยๆเยอะนะครับในงานนี้ รถพี่เบียร์ใบหยกนะครับก็ มาจอดโชว์ในงานด้วย คันนี้ รู้สึกว่า สวยงามสุดๆเลย เราเห็นเป้าหมายอีกคันนะครับ Godzilla Skyline R32 คันนี้คลีนเลยครับ ชุดพาร์ทรอบคัน อันนี้จอดโชว์อยู่ข้างบนเหมือนกันครับ GTR 32 ตอนนี้ราคาก็ไกลนะครับในท้องตลาด รถสวยๆมีเยอะนะครับ
รถสวยมาก น่ารักมากครับผมขอบคุณครับ
งานวันนี้นะครับ เราก็ลุยกันตั้งแต่ตี 4นะ ตอนนี้ช่วงนี้ก็มาสัก 8-9 โมงนะครับ ผมก็พอหนุกหนานนะครับ แล้ว บอลยุทธคานะครับ ก็จะเอารถสวยๆเนี่ยมาลงให้ดูนะ คอยติดตามแล้วกัน นะครับผมเราก็จะมี รถสวยๆมาเรื่อยๆนะครับผมให้ดูทั้งรถที่เราขายและ เราก็มีทริปที่ไหนมีคาเฟ่ที่ไหน นะครับ แล้วก็ไปดูกัน สนุกสนุกรถสวยๆนะก็ มีความสุขครับเกี่ยวกับเรื่องรถ มีความสุขมากๆครับทุกคน